มาตรฐานความงดงามของอิสตรีนั้น ถูกสะท้อนผ่านสายตาของใคร ความสวยงามแห่งอิสตรีนั้น ถูกตีความค่านิยมไว้แบบใด จึงจะถือได้ว่าเป็นมาตรฐาน ต้องขาวสวย ผิวสีแทน อวบอิ่มเอวบาง ผมยาวสลวย หรือมาดมั่นในความคิดของตนเอง ในหน้าฉากประวัติศาสตร์ ค่านิยมความงามของเหล่าอิสตรีนั้น ถูกกำหนดโดยมาตรฐานมุมมองของผู้ชาย เป็นตัวแปรที่ขับเคลื่อนทิศทางแฟชั่นความงดงามของผู้หญิง ในมุมมองของประวัติศาสตร์จีน ค่านิยมความงามของผู้หญิงนั้นก็แตกต่างกันไปตามแต่ละยุคสมัย บางยุค ผู้หญิงนิยมแต่งกายเป็นชาย บางยุค ผู้หญิงเอวบางร่างเล็ก บางสมัย การรัดเท้า หรือการรัดเท้าคล้ายกลีบดอกบัว ก็กลายเป็นแฟชั่นที่ได้รับความนิยม แม้จะต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดทรมาน และความยากลำบากในการใช้ชีวิตนั้นก็ตามที สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นค่านิยมผ่านสายตามาตรฐานของเหล่าผู้ชายเป็นตัวกำหนดทั้งสิ้น นี่จึงเป็นค่านิยมผ่านสายตาของผู้ชายเป็นหลัก ที่สะท้อนมุมมองผ่านความปรารถนาของตนเองเป็นสำคัญ แต่ประเด็นที่น่าสนใจนั้น ในสมัยต้าถัง ถือได้ว่าเป็นยุคทองแห่งอิสตรี ด้วยการเรืองอำนาจของบูเช็กเทียน ที่สามารถกุมอำนาจราชสำนักต้าถัง จนกุยทางก้าวขึ้นไปเป็นจักรพรรดินีคนแรกและคนเดียวในประวัติศาสตร์ของจีน เมื่อสตรีกลายเป็นผู้ทรงอำนาจ ค่านิยมความงดงาม มาตรฐานที่สายตาผู้ชายกำหนดจึงเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิง โดยมีมาตรฐานใหม่ ผ่านสายตาของอิสตรีเองที่มองมา สะท้อนผ่านการบริบทของผู้หญิงแห่งต้าถัง ซึ่งแตกต่างจากต้าฮั่นโดยสิ้นเชิง ผู้หญิงอวบอิ่ม เจ้าเนื้อ ก็เป็นภาพสะท้อนในราชสำนักของต้าถังในยุคของบูเช็กเทียน นั่นคือค่านิยมความงดงามที่หมายถึงความอุดมสมบูรณ์และเป็นความสวยของสตรีในยุคสมัยนั้น แม้กระทั่งหนึ่งในสี่สุดยอดหญิงงามของจีนอย่างหยางกุ้ยเฟย ก็มีความอวบอิ่ม เจ้าเนื้อ แต่ดูดีงดงามตามอุดมคติในช่วงเวลานั้นๆ จนมงลงได้เป็นกุ้ยเฟยของถังเสวียนจง ฮ่องเต้แห่งต้าถังในเวลาต่อมา จนเข้าไปมีบทบาทในทางการเมืองในสมัยนั้น เชกเช่นเดียวกับค่านิยมความงามของสตรีไทย ในยุคสมัยกรุงศรีอยุธยากับยุคหลังสมัยกรุงศรีอยุธยาแตก ก็สะท้อนความแตกต่างในสภาพบ้านเมืองที่แปรเปลี่ยนไป ทั้งเสื้อผ้า ทรงผม แฟชั่นก็ถูกปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ของบ้านเมือง ประวัติศาสตร์ความงามของสตรีนั้น มักจะถูกสะท้อนผ่านสายตาของบุรุษ เป็นผู้กำหนดมาตรฐาน หากแต่ละช่วงเวลายุคสมัย ค่านิยมความงดงามนั้น ก็จะถูกแปรเปลี่ยนไปตามทางแต่ละห้วงเวลา ซึ่งสะท้อนภาพในความคิดอุดมคติความงดงามของผู้หญิงที่แตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้มาตรฐานค่านิยมในยุคสมัยใด หรือรูปแบบใด เป็นตัวกำหนด ซึ่งไม่มีความผิดหรือความถูกในห้วงเวลานั้นๆ ขึ้นอยู่กับค่านิยมของคนหมู่มากเป็นสำคัญ แม้จะแตกต่าง แต่ก็นับได้ว่าเป็นความสวยในมาตรฐานแห่งตนเองได้เช่นเดียวกัน สิ่งนั้นแหละ คือความงดงามโดยแท้จริง และเป็นความภาคภูมิใจของตนเอง ของอิสตรีโดยแท้จริง